บาดเขามาคอกันติดว่ะ ตัวนี้ เป็นน้ำเบามันเป็นคือเราจะเป็นน้ำเบามันแหละมันกระเทือนแนวกับรถมันก็
ติดแน่บ่ติดแน่
เออ
พี่ถอดเบิ้งแล้วบ่
ถอดมูจิหูว่าถอดเคยถอดหลายเทื่อแล้วไม่ต้องถอดแล้วก็สวมไม้ก็ติดน่ะนะ
ถอด บ่
ผ่านพ่อเรียนไปข้างนึงก็ บ่ติด สมมาคอ
ไปเลี้ยวตอนนี้
เออได้เหรอ
มันก็มีปัญหาอย่างไรล่ะ
ไปน้ำปัวมันเหรอ
เปลี่ยน หลอดไฟไหมหรือบ่
ฮะ
เปลี่ยนหลอดไฟไหมหรือบ่
หลอดไฟไหมก็มีเด้อ บ่น่าเกี่ยวกันนะ กับหลอดไฟ เป็นน้ำไอ้ก็คือว่าจะเป็นน้ำเบามันหลายกว่า
เป็นน้ำเปล่า
เออ
เดี๋ยว
ตัวนี้ ก็คือว่าเนี่ย พอกระเทือนมันติดนะ
มันสึกบ่ อย่าสั่งหลงไปเอาสเปรย์
หาแนวหนุนบ่คือสเปรย์บ่ ล่าง
สเปรย์สีม่วงแล้วก็ ไอ้ควง เพราะว่านี่นะเป็นขี้สนิมขี้เกลือ
มีสองสายอยู่นี่
แม่นครับ เป็นขี้เกลือ
ไฟเลี้ยวบ่ติดอย่างเดียวแม่นบ่
ติดแน่บ่ติดแน่เพิ่นว่า
อย่างอื่นติดเบิดแม่นบ่
แน่
ติด ตั้งเงินติด
คือมันบ่ติดอยู่หลอดเดียวนี่
อ๋อขี้เกียจกินไป
หลอดหน้าติด แต่หลอดหลังบ่ติด อุ้ย
อืม
แข่งลงแข่งกันวันนี้
วางยาเนาะ
โอ้ยตายเลย มันจะปูดใส่หน้าเจ้าของ ช่างหลงวางยา เดี๋ยวเราก็
เป็น
ดึงกลับถอยหลังได้นะครับท่านผู้ชม จบนี่เห็นนะ แล้วก็ดึงกลับถอยหลังได้ดูยาสปริงมันก็เด้งดีอยู่ ล้าง เปียกน้ำบ่นี่หรือจังใดนี่
ตัวผลทางน้ำแซ่มันตัวยังบ่เป็น
เออเปียกน้ำแม่นสนิม
ไล่ความชื้นมันแน่
สนิมเป็นสีสนิม จักโมงเขาเลิกงานกัน 5 โมง
5 โมง จะใส่ บนล่าง ตัวใดบนตัวใดล่าง บ่ได้ โอ้น้ำเข้าไฟก็มีอ่ะคุณพี่เปิดให้ไหม อ่ะคุณพี่เปิดไฟให้แน่
ฮะ
คุณพี่เปิดไฟเดียวให้แน่ มาเดี๋ยวเราจะมาเคาะดูครับผมว่ามัน จะเป็นยังไง เข้าไปเข้ามาหลอดขาดเลย
ฮะ
<laughs> ขอไปขอมางานเก่าอีกหลอดขาดอีก
แม่นอยู่บ่
แอน
เออ
สีเกลือกินครับ
มัน <laughs> หลอดมันสิขาด
ติดแล้ว
คือสิ
กันนะ เขาแห้งกว่านี้แล้วหลอดขาดนะบางทีนะ
สลิงเส้น น้อยๆบางๆ
ผมไปมันมาจนสวรรค์แล้ว เขาออกกลับร้านกลับเนื้อกลับ ว่ากลับร้านนะ บ่มีว่าเตี้ยเนี่ย
บ่ครับผม
เอาคือว่ามื้อไปลงพอยร้านใดเลย
มีแต่ว่าต้องเอาไปเทียบเพิ่นบ่หาให้
ไปหาอะไรไปเทียบ
ถอดตัวอย่างไป ถอดตัวอย่างไป นี่ปกติ มีดับนอกจากหลอดขาดอย่างเดียวแล้วครับ
<laughs> ปุ๊บจังไดก็บ่ดับ
มัน มันทุบจนมันแตกว่านี่ผมว่า
บ่
<laughs>
แสงสองข้างเลย มันเฮ็ดพิลึกลั่น คือหมู่ ธรรมดาเขาจะตรง
อืม
อันนี้ยังของคงว่านี่
ครับ
อันนี้ตกมามันก็บีบแล้วนี่
ไอ้ฝามันหนักมันเบี้ยวมันก็มาถือ
เออ
อันนั้นมันจะได้เข้ารูปกันพอดีละ ได้ มันสวยอยู่ยิงยาวอย่างนี้เลยว้าว
เนี่ย
เดี๋ยวจังหน่อยต้อง
อัน
มีแนวดูดเดียววะนี่
ยิงมาจากพี่
ปกติน่าจะเฮ็ดหลอดไฟมาเอา
ว่านี่
มันมีตัวสอง
ว่าเขาว่าเปิดไฟเลี้ยวกันว่านี่ จูบแก้มกันไง เบียดได้
ดังน้องไม่เบิ่งเลย
ไป
ตรงไม่หมด
นี่บ่
ดูดอกว่าดูดอกว่า นี่บ่
บัว
คือได้เห็นนะ
ด้านเบิ่งทางลุก สิบ่นักกว่าเก่าบ่
จั่งใดมันต้องเอาอันนี้ออก
ต้องเอานี่ออกไง
คือดังกึดกึดกึดอยู่ว่างานนี่คือจั่งสิออกอยู่แล้ว
เออ
แม่นบ่
นิดหน่อยเด้อ
นี่ว่านี่
ไปถึงยังอยู่แล้วก็